เรื่องนักบวชเปลือยชื่อโกรักขัตติยะ เจ็ด ภควะ สมัยหนึ่งเราอยู่ที่นิคมชาวถูลูชื่ออุตรกา ในชุมชนชาวถูลูครั้นในเวลาเช้า เราครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร มีสุนัขขัตตะลิชวีบุตร เป็นปัจฉาสมณะ เข้าไปยัง อุตรกานิคมเพื่อบิณฑบาต สมัยนั้นมีนักบวชเปลือยชื่อโกรักขัตติยะ ประพฤติอย่างสุนัข คือคลานไปด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นดินด้วยปาก สุนัขขัตตะลิชวีบุตร ได้เห็นเขาแล้วจึงมีความคิดดังนี้ว่า สมณะคลานไปด้วยศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนดินด้วยปากเป็นพระอรหันต์ชั้นดี ครั้งนั้นเราได้รู้ความรำพึงของสุนัขขัตตะลิชวีบุตรด้วยใจ จึงกล่าวกับสุนัขขัตตะลิชวีบุตรว่า โมฆะบุรุษ แม้คนเช่นเธอก็ยังปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะสักยบุตรอยู่หรือ เขาได้กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไฉนพระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรียกข้าพระองค์อย่างนี้ว่าโมฆะบุรุษ แม้คนเช่นเธอ ก็ยังปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะสักยบุตรอยู่หรือ สุนัขขัตตะ เธอได้เห็นนักบวชเปลือยโกรักขัตติยะนี้ ผู้ประพฤติอย่างสุนัขคลานไปด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นดินด้วยปากแล้ว ได้มีความคิดดังนี้ว่า สมณะที่คลานไปด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นดินด้วยปากเป็นพระอรหันต์ชั้นดีมิใช่หรือ ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ ก็พระผู้มีพระภาคยังคงหวงความเป็นพระอรหันต์อยู่หรือ โมฆะบุรุษ เราไม่ได้หวงความเป็นพระอรหันต์เลย แต่เธอได้เกิดความเห็นชั่วนี้ขึ้น เธอจงละความเห็นชั่วนั้นเสีย ความเห็นชั่วนั้น อย่าได้มีเพื่อไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์แก่เธอตลอดกาลนานเลย สุนัขขัตตะ นักบวชเปลือยโกลักขัตติยะ ที่เธอเข้าใจว่าเป็นสมณะ ผู้เป็นพระอรหันต์ชั้นดีนั้น อีกเจ็ดวัน จักตายด้วยโรค อลักสกะ และจักไปเกิดในหมู่อสูร ชื่อกาลกัญชิกา ซึ่งต้อยต่ำกว่าหมู่อสูรทุกประเภท และคนก็จะนำศพนั้นไปทิ้งที่ป่าช้า ชื่อว่าวีระนัตถัมภกะ ถ้าเธอประสงค์จะรู้ พึงเข้าไปหานักบวชเปลือยโกลักขัตติยะแล้วถามว่า ท่านโกรักขัตติยะ ท่านทราบคติของตนหรือ เป็นไปได้ที่เขาจะตอบว่า ท่านสุนัขขัตตะ เราทราบคติของเรา คือจะไปเกิดในหมู่อสูร ชื่อกาลกัญชิกาซึ่งต่ำต้อยกว่าหมู่อสูรทุกประเภท ภควะ ครั้งนั้นสุนัขขัตตะลิชวีบุตร ได้เข้าไปหานักบวชเปลือยชื่อโกรักขัตติยะถึงที่อยู่ แล้วได้พูดกับนักบวชเปลือยโกรักขัตติยะดังนี้ว่า ท่านโกรักขัตติยะ พระสมณโคดมพยากรณ์ว่า อีกเจ็ดวัน โกรักขัตติยะจะตายด้วยโรค อลัสกะ แล้วจักไปเกิดในหมู่อสูรชื่อ กาลกัญชิกา ซึ่งต่ำต้อยกว่าหมู่อสูรทุกประเภท และคนจะนำศพนั้นไปทิ้งที่ป่าช้า ชื่อวีรณัฐัมภกะ ท่านโกรักขติยะควรกินอาหารแต่พอสมควร และดื่มน้ำแต่พอสมควร เพื่อทำให้คำพูดของสมณโคดมผิดไป แปด ภควะ ตอนนั้นสุนัขขัตตะลิชวีบุตร ไม่เชื่อตถาคต จึงนับวันและคืนตลอดเจ็ดวัน โดยเริ่มจากวันที่ล่วงไปหนึ่งวัน สองวัน ต่อมาก็ถึงวันที่เจ็ด นักบวชเปลือยโกรคติยะก็ได้ตายด้วยโรค อลัสกะ แล้วก็ไปเกิดในหมู่อสูรชื่อกาลกัญชิกา ซึ่งต่ำต้อยกว่าหมู่อสูรทุกประเภท และคนนำศพนั้นไปทิ้งที่ป่าช้า ชื่อ วีรณัฐัมภกะ เก้า ภควะ สุนัขขตะลิชวีบุตรได้ฟังข่าวว่า นักบวชเปลือยโกรักขติยะตายด้วยโรคอลสกะ ถูกเขานำไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าชื่อวีรณัฐัมภกะ จึงเข้าไปหาศพนักบวชเปลือยโกรักขติยะถึงป่าช้า ชื่อวีรณัฐัมภกะแล้ว ใช้มือตบศพนักบวชเปลือยโกรักขติยะสามครั้ง ถามว่า ท่านโกรักขติยะ ท่านทราบคติของท่านหรือ ขณะนั้น ศพนักบวชเปลือยโกรักขติยะ ลุกขึ้นยืน เอามือลูบหลัง แล้วตอบว่า ท่านสุนัขขตะ เราทราบคติของเรา เราไปเกิดในหมู่อสูรชื่อกาลกัญชิกา ซึ่งต่ำต้อยกว่าหมู่อสูรทุกประเภท แล้วล้มลงนอนหงายอยู่ณที่นั้นเอง สิบ ภควะ ครั้งนั้นสุนัขขัตตะลิชวีบุตร เข้าไปหาเราถึงที่อยู่ ไหว้เราแล้วนั่งณที่สมควร เราได้กล่าวกับสุนัขขัตตะลิชวีบุตรดังนี้ว่า สุนัขขัตตะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เราปรารภนักบวชเปลือยโกรักขติยะแล้ว พยากรณ์แก่เธอไว้อย่างไร ผลของการพยากรณ์เป็นอย่างนั้นหรือ หรือว่าเป็นอย่างอื่น สุนัขขัตตะลิชวีบุตรตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคทรงปรารภนักบวชเปลือยโกรักขติยะแล้ว พยากรณ์แก่ข้าพระองค์ไว้อย่างไร ผลของการพยากรณ์เป็นอย่างนั้น มิได้เป็นอย่างอื่นเลย สุนัขขัตตะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนั้นเราได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์อันเหนือธรรมดาของมนุษย์หรือยังไม่ได้แสดง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นเช่นนี้ พระองค์ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อันเหนือธรรมดาของมนุษย์แล้วแน่นอน มิใช่ไม่ได้ทรงแสดง โมฆะบุรุษ ถึงอย่างนี้เธอยังจะกล่าวกับเราผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์อันเหนือธรรมดาของมนุษย์ว่า พระผู้มีพระภาคไม่ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อันเหนือธรรมดาของมนุษย์แก่ข้าพระองค์ อยู่อีกหรือ เธอจงดูเถิดว่าการพูดเช่นนี้เป็นความผิดของเธอมากเพียงไร ภัควะ สุนัขขตะลิชวีบุตร เมื่อถูกเราว่ากล่าวอย่างนี้ ได้หนีไปจากธรรมวินัยนี้แล้ว เหมือนผู้ควรเกิดในอบายกลับมาตกนรกฉะนั้น